สวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับไต่หนึ่งครับ วันนี้มากับทีมงานของพี่โก้นะพี่โก้ประทิว วันนี้มางานสายลอยนะครับ อันดับแรกหาเหยื่อก่อนครับ โอ้โหเต็มเลยครับแต่ว่า ยังไม่ใช่ยัง ยังไม่ใช่ที่ตามหา ยังไม่ใช่เหยื่อที่ตามหาครับ ทีมงานของ พี่โก้ประทิวนะรอชมผลงานนะครับว่าวันนี้จะ มีเอ็นซีให้ กับประทิวหรือเปล่า ไปรอชมผลงานครับผม ไปแล้ว
ตังใครเนี่ย
โอ้ยสองตัวดู
อูตาย พันแล้วพันแล้ว พันแล้ว ถอนสมอได้ไหม
ถอนดิพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาคู่เราจะกินคันเดียวใช่ไหมไต
กินกันเดียว
เอ้าทำไมสายไม่มาถึงนาที
เดี๋ยวผมไปติดเครื่องถอนหมอก่อน
เอาคันที่เอาคันมาแล้วให้ก็ได้
เฮ้ยหลุดไปแล้วว่ะ
ยังโดดอยู่อะไต
ไม่ลดครับไม่ลด
ยังตึงอยู่เปล่าสายอะ
ยังตึงอยู่อยู่อะไต
ไปไรไปไรไปไรให้มันพาไป โอ้โอ้พี่มันลื่นใจเย็น ไม่ใช่ไม่ใช่ดึงสมองดึงใส่กันไป ไม่มีเข้า มันแค่สะบัดหาง ยังอยู่ยังอยู่ผมวิ่งตามมันอยู่พี่ พี่อย่าปล่อยมือแล้วกัน พี่เดี๋ยวเอาขึ้นปากข้างบนนะ ม้วนอย่างเดียวเลยม้วนยาวๆเลย เมื่อยเมื่อย มีเมื่อย
ไปสองคนไหนไป ไอ้คันไปข้างหลังได้ไหม
ได้ครับ เจ้าครับงัดแบบหนักๆไหมผมจะเบาเครื่อง
อย่าเลยครับอย่าเลย นี่ก็ปวดแขนนี่แหละ
อยากงัดแบบหนักๆบอกแล้วเดี๋ยวผม ปลดเครื่องแป๊บเดียวแหละ
เฮ้ย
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 อยู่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  ยิงย้อนย้อนย้อน ตกใจหมดให้ทำออกให้มันออกไป
เนี่ยตรงที่น่ากลัวตรงที่ว่า
มันย้อนสอด
ที่ว่า มันไม่ยอมง่ายเลย
ไม่ได้อยู่หัวเรือพี่เดี๋ยวผมหันเรือให้
เฮ้ยมันเข้าใกล้จะสุดแล้ว
โอ้อีกนานพี่หนังชีวิต
กี่วันไปไหนเนี่ย
ฮะ
กี่วันไปไหนเนี่ย
สักสองชั่วโมงได้ไหม พี่นอนก่อนก็ได้ใหญ่เยอะ
ไปไหน
กินสองตัวนี่แบบหมุนเรือไม่ถูกเข้าใจ
ไม่หมุนไม่ไม่ถูกครับ ทำไงก็ได้พี่ห้ามปล่อยคันนะ
ไม่ ไม่ปล่อย นานๆผมไม่เจอสักทีนึง เจอแต่อะไรนะไอ้ กรรมการหรืออะไร
อ๋อกรรมการนะ กรรมการเจอไปทีนึง ตอน
ว่าใช่ไหมจ้า
เวลาก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่าครับ ผมเลยมาตัดตอนเกี่ยวปลาเลยแล้วกัน
ขึ้นมาไหม
เข้าใกล้เลย
โอ้พี่ติดหูผม
เอ้า ระวังปาก
เอา เอาได้แล้ว โอ้โห
เออ
อ๋อโห พอจะได้
อืม
โอ้พี่ลากลากมาฝั่งนี้ แล้วให้มันอยู่ฝั่งนี้ อ๋อ โอเคเลย ได้แล้วยี่สิบโลได้ตัวนี้ โอเคเรื่อง เป็นไงบ้างพี่
สุดยอดครับขออีกตัวขออีกตัว
<laughs> ไป ไปเข้ามาตัวอินทรีกันต่อ
อันนี้คือธงร่มใช่ไหมใจ
ตรงร่มครับ พี่หาอะไรอ่ะ
หาอินทรีครับ
นี่ไงอินทรี
จริงเหรอครับ แล้วทำไมผมจิกที่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวรู้นะครับ อยู่ไหมครับ
เกี่ยวครับพี่ วับเรียบร้อย อินทรีหนึ่งตัว ลอยไปจิกไป
โอ้โห ความรู้สึกมันเป็นยังไงครับ
มันจะหนักมือหน่อยๆพี่ <laughs> โอเคได้แล้วหนึ่งตัว เอาเอาเอาเจอปลาอะไรแล้วไม่รู้ พอแล้วไม่ให้ออกมากันดีแล้วพี่
เอา เข้าไป เข้าไป ขึ้นแล้วเนี่ย ปลาอะไร
ติดเก่าแล้วเปล่า เนี่ยข้างจุดแล้วมั้ง สองอย่างนี้แหละ หรือติดสองตัวไปเลย
ไม่อยู่วะไม่ได้เลย บนเบอร์นี้เปล่า เห็นแล้ว เย็นนู่นเลยนะ เย็นมืดเลย ใช่ นี่พี่อยู่ ได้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  อ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเบอร์
อ๋อจะถึงยังพี่ โอ้ยเขาข่าวหมดแล้ว
อ่ามาแล้ว
โอ้ไอโฉมนี่เอง
ไหน
อืม
ห้าเก้า
ไอโฉม โฉมไซโร
นั่นไงว่ามันวิ่งอย่างเดียว
ศูนย์สองศูนย์
โอ้ไหน
ไม่คืนนะ
ปลดเบ็ดไม่ได้
โอเคเดี๋ยวผมกดให้ สีแล้วพี่ อยู่อยู่ ไม่อยู่แล้วไปแล้ว พี่โดนอะไรอ่ะ ปะโออ่ะ ไปแล้วของผม
ได้ตกปลาแค่แป๊บเดียวเองครับ ฝนมา ต้องวิ่งมาหลบฝนข้างในก่อน
ปลาอะไรนี่
ไม่เลย ไม่เยอะ
<laughs> ปลาอะไรปลาอะไร เรื่อยๆเรื่อยๆ คันมันแข็งคันนี้
ไม่ได้ปรับเลยนะ
เนี่ย
ปล่อย
ปล่อยแล้วไม่ต้องปรับ ระวังเข้าท้องเรือนะ
ไง
ใช่ไหม
ใช่ขาว
อุ้ยใช่แล้วใช่แล้ว
อุ้ยไม่ยอม
อืม มันหยอก
ไม่ยอม
อุ้ยปลาโอเปล่า
ขาวขาวครับ
ขาวขาว
ขาวขาว
เฮ้ยอินซีเนี่ย อินซีตัวไม่ใหญ่ซีแวน
สู้ดีนะ
มาฝั่งนี้นะพี่ไม่ฟังเป็นไรฝั่งนี้ได้ ตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่ไม่ได้ถ่ายด้วยนะอดตกแหม โอ้ยติดข้างด้วย ติดข้างด้วย เรียบร้อย
เรียบร้อย
สี่แหวน
ดีแล้ว ตักแล้วนะ
บักเลยนะครับ
ด้วย
ไหนสี่ตัวโอ้ตัวน้อยตัวหนึ่งเป็นไงครับพี่ หัดปลาใหญ่
สนุกดีครับ
<laughs>
ใช้ได้ใช้ได้ อยากเจออีกอยากเจออีก
เจอเดี๋ยวต้องได้เจอ นี่พี่ผู้หญิงนี่ ทั้งเข่งนี่ของเขาคนเดียวเลยนะ <laughs> โอเคครับวันนี้ได้ ธงร่มหนึ่งตัวแล้วก็อินทรีสามตัว นิดหน่อยพอได้กับข้าวครับผม ก็วันนี้ไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย